นี่ค่ะทุกคน เจอเจ้าอร่อยอีกแล้ว อันนี้เป็นข้าวโพดทอดค่ะ ของเด็ดก็คือนี่เลย เต้าหู้ทอด
ถือไว้เลย ถือไว้เลย
นี่
สนใจก็มา สนใจก็มานะจ๊ะ
ค่ะ อยู่ตรงไหนเนี่ยพี่ อยู่ตรงไหนเนี่ย
หน้าโรงเรียนวัดลาดเลย
หน้าโรงเรียนวัดลาดศรีราชานะ ค่ะ น้ำจิ้มพี่เขาแซ่บจริงนะ พี่เขาไม่หวงด้วย ให้บอกให้ถ่ายได้เลย
เพิ่มได้ อยากได้อะไรเพิ่มบอกพี่ได้เลย
ขอให้พี่เขาดังๆ หน่อยนะ แล้วมาอุดหนุนกัน โอเค
อันนี้เหรอ
อันนี้ของ
อ๋อ
ให้เขาก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวดูพี่เขาสับก่อน เจ้านี้ค่ะ หน้าโรงเรียนวัดลาด อร่อย เดี๋ยวเจนี่เราต้องมาฝากท้องไว้ที่นี่
เผือกเน้นๆ เลยเนี่ย ไม่ต้องกลัวแป้งไม่เยอะ แป้งไม่หนา
นั่นน่ะสิ กินไปเจอแต่เผือกอะ
เนื้อเผือกทั้งนั้นแหละ
อร่อย อร่อย เดี๋ยวของหนูใส่พริกให้มันแซ่บๆ หน่อยนะ เหมือนเดิม 30 บาทได้เยอะถุง
เนี่ย 30 บาท
30 บาท
เนี่ย
เผือกก็แพงด้วยนะ ได้ขนาดนี้เยอะ
แพงนะ
มาดูพี่ก็ตักน้ำจิ้มค่ะ จิ้มพี่เขาแซ่บๆ เขาใส่ถั่ว ก็มี
พริก เราใช้พริกสด สดสด เคี่ยวน้ำเชื่อม
อ๋อ
ไม่ให้มันเหม็นเขียว
อ๋อ ที่มันเหม็นโอ๋ใช่ไหม เพราะเราต้องใส่
ใช้น้ำเปล่าไง
อ๋อ
มันก็จะเสียไว กินก็จะเป็นฟอง
เพราะเราใส่
น้ำเชื่อมเนี่ย แช่ตู้เย็นแล้วก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่เสีย
อ๋อ มีเทคนิคอย่างนี้นี่เอง ก็ว่าอยู่
น้ำเชื่อมที่เราใช้เนี่ย
ค่ะ ดีมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวตาเราแล้ว เราเลือกไว้แล้ว ค่ะ
ขอแป้ง ไม่ค่อยมีแป้งหรอก ไม่ค่อยใช้ ถึงไม่ค่อยอยากจะหั่นไง หั่นแล้วมันแตก
อ๋อ